สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม วันนี้วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้ผมก็จะเตรียมงานไหว้ครูนะครับ วันนี้จะวุ่นๆหน่อย อาจจะไม่ได้ตอบแชทนะครับผม เพราะว่าต้องเตรียมงานนะครับ พอดีมีคนขอมานะครับว่าวิธีการเซตค่าหรือการตั้งเครื่องของไฮโวลต์ตัว ห้าพันห้าร้อย วัตต์ อันนี้ผมจะทำคลิปไว้ให้นะครับ เวลาไปติดตั้งการตั้งค่าแบบไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่ก็เตรียมงานตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็คือทั้งคืนเลย อาจจะไม่ได้ตอบแชทนะครับ บอกไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยว <laughs> เอ๊ะทำไมผมหายไปไหนนะครับเพราะเตรียมเตรียมงานอยู่ อันนี้กำลังจะขึ้นแท่นเตรียมไหว้ครูนะครับเขาเรียกไหว้ครูประจำปีของท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ อันนี้เป็นความเชื่อแบบชาวบ้านนะครับผม อันนี้ยังเตรียมงานไม่เสร็จนะครับ ช่วงเวลาตอนนี้ก็ เจ็ดโมงกว่าๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพาไปเซตค่าเครื่องกันนะครับ ว่าแบบไหนนะครับ ไปกันเลย วันนี้ก็แดดเริ่มมาละนิดหน่อย น่าจะแดดดีวันนี้ ก็เตรียมงานยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวบอกวิธีการตั้งค่าเครื่องก่อน สำหรับคนที่ไปติดตั้งเองนะครับผม วิธีการติดตั้งนะครับ ก็ให้ดูสายแผง พี วี มานะครับ เซตกันฟ้านะครับ ติดอย่างนี้ จะติดแบบไหนก็ได้นะครับ เอาสวยไม่สวยก็แล้วแต่ อันนี้ผมก็ทำของผมบ้าๆบวมๆนี่แหละอ่ะนะ สายลงมานะครับ สาย พี วี ลงมาเข้าที่ตรงนี้จะมีบอกนะครับผม เห็นไหมครับคำว่า พี วี ตรงนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ก็จะบอกนะครับ แบตเตอรี่ โอ้ฝุ่น <laughs> แล้วก็ต่อจากแบตเตอรี่นะครับ มาเข้าที่เบรกเกอร์ อ่า จากเบรกเกอร์นะครับ ก็มาเข้าที่แบตเตอรี่ อันนี้เดี๋ยวเรื่องการไล่สายมีคนขอมาเดี๋ยวผมทำให้นะครับ ใจร่มๆ มาดูช่วงเช้าของประมาณเจ็ดโมงกว่าๆตอนนี้ได้ไฟอยู่ประมาณเจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดร้อยวัตต์ เจ็ดร้อยกว่าวัตต์ ช่วงเช้าๆนะ อันนี้คือหกร้อยวัตต์ แปดแผง อ่ะ มาดูการตั้งค่าเครื่องนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ ให้กดที่ตัวบนนะครับ Enter กดค้างครับ บางอย่างอาจจะไม่ตรงตามค่าเครื่องของผมนะครับผม อ่า พอเสร็จแล้วนะครับ กดลูกศร อ่า โหมดแรกนะครับ โหมดแรก เดี๋ยวนะมันสะท้อนแสง โหมดแรกนะครับ ตั้งไปที่ เอส บี ยู วิธีการตั้งค่านะครับ อย่างนี้ พอเรากดไปแล้วให้กด Enter นะครับ มันก็จะมาตรงนี้กระพริบกระพริบนะครับ มันสามารถตั้งได้ เห็นไหม เลื่อนได้นะครับ ให้ตั้งไปที่ เอส บี ยู นะครับผม อ่า เอส บี ยู พอเสร็จแล้วให้กดที่ Enter นะครับ ปุ๊บ อ่าพอกด enter ปุ๊บมันจะหายกระพริบนะครับ แล้วก็ กดไปโหมดที่สอง ถ้าเป็นแบตเตอรี่นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแอมป์สองโมดูลที่เอาจากผมไปนะครับ ให้ตั้งที่ห้าสิบแอมป์อ่าแล้วก็กด enter อย่างเงี้ยให้กระพริบเหมือนเดิมเลย แล้วก็เลื่อนเอา เห็นไหมครับสิบเริ่มที่สิบแอมป์ยี่สิบ สามสิบสี่สิบ ห้าสิบก็ตั้งไปครับ แต่ของผมมัน อ่าของผมตั้งชาร์จเต็มพิกัดร้อยแอมป์ ดูที่แบตนะครับ ถ้าแบตร้อยแอมป์ตั้งที่สามสิบแอมป์ แบตร้อยห้าสิบแอมป์ตั้งที่ห้าสิบแอมป์ครับผมไอ้แบตร้อยแปดสิบแอมป์ตั้งที่ห้าสิบแอมป์นะครับ แล้วก็ enter นะครับมันจะหายกระพริบตอนนี้เราก็กดดู อ่าโหมดที่สามนะครับ เอ พี แอล อันนี้ก็ตามเครื่องของผมนะครับผม โหมดห้า ยู เอส อี ยู เอส อี นะครับ โหมดหก แอล เอฟ ดี ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ค่อยออก โหมดเจ็ด E อะไร อี เอฟ ดี อ่าโหมดเก้าไม่ต้องนะครับ สิบก็ไม่ต้อง เพราะว่าเป็นโวลต์ของไฟ ส่วนอันที่สิบเอ็ดนะครับ อันที่สิบเอ็ดตั้งที่สองแอมป์นะครับสองแอมป์ คือถ้าในกรณีที่มีไฟฟ้าเข้าร่วมคือมาตั้งต่ำสุดได้แค่สองแอมป์นะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ ถ้าเป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ให้ตั้งที่ อ่าเขาเรียกว่าต่ำตัดนะครับ ต่ำตัดที่ ของผมที่ สี่สิบเจ็ด คือแบตมันไม่เหมือนกันแต่ละชนิดนะครับ แต่ถ้าเป็น NMC แนะนำให้ตั้งที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับผม สี่สิบแปด โวลต์นะตรงนี้ สี่สิบแปด อ่า ก็ขึ้นไปอย่างนี้นะครับเนี่ย เห็นไหม เหมือนกัน ของผมตั้งที่ สี่สิบเจ็ด ซึ่งแบตเตอรี่ไม่เหมือนกัน โอเค แล้วก็บายโหมดที่ สิบสาม นะครับ ให้ โซลาร์เซลล์กลับมาทำงาน แบตเตอรี่แรงดันได้ที่ ห้าสิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้มันสะท้อนแสงอีกอะ จะมือสั่นๆหน่อยนะ เมื่อยแล้ว คือกลับมาทำที่ทำอ่า ให้โซลาร์เซลล์กลับมาทำงานที่แบตเตอรี่ ห้าสิบสอง โวลต์นะครับ จับแรงดัน อ่า ไปที่ สิบสี่ ไอ้มัน สิบสี่ ไม่มี มันไป สิบหก เลย สิบหก ก็ไปที่ ซี เอส โอ นะครับ ซี เอส โอ ตามนี้นะครับ สิบแปด บี โอ เอ็น ดูเอานะครับ สิบเก้า อ่านว่าอะไรเนี่ย เอฟ อี พี นะ ตามนี้นะครับ บางอย่างผมอาจจะไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมก็ ตั้งตามที่ผมเข้าใจ บทยี่สิบก็ L O N หรือเปล่า ไป ยี่สิบสอง A O F ยี่สิบสาม B อะไร B B B Y B Y D อ่ะ ยี่สิบห้า F E F E N หรือ F E O นะครับ ส่วน ยี่สิบหก นะครับ เป็นแบตเตอรี่ก็คือ floating charge นะครับ ผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบเจ็ด แต่ส่วนระบบ สี่สิบแปด นะครับ เอาแบบผมไม่ได้นะ ตั้งที่ ห้าสิบหก ก็พอนะครับผม ห้าสิบหก นะ ตรงนี้ไม่ต้องตั้งตามผม ยี่สิบเจ็ด ก็ ห้าสิบหก เหมือนกันนะครับ ยี่สิบเก้า ต่ำตัด ต่ำตัดก็ที่ สี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปด ของผม สี่สิบเจ็ด ไม่เหมือนกันนะครับ สี่สิบแปด นะครับ สามสิบ ก็ อี ดี เอส ก็แค่นี้ครับหมดแล้ว อ่ะ สามสิบเอ็ด ก็ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด นี้ไม่ต้องนะครับ สามสิบเอ็ด นี้ตั้งแค่ ห้าสิบหก พอนะครับ มันคือมันเต็ม แบตเต็ม ก็หมดแล้ว แค่นี้นะครับผม อ่า ไม่ต้องยุ่งกับมันอันนี้ เอาออกไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ กล้องอาจจะไม่นิ่งครับ เพราะว่ามันต้องถือมือหนึ่งแล้วก็ถ่าย อ่า แล้วกดมือหนึ่งนะครับ ส่วนอันไหนไม่เข้าใจก็สามารถ อ่า ไลน์มาสอบถามได้นะครับ แต่วันนี้อาจจะตอบช้านิดนึงครับ เพราะว่าเตรียมงานไว้ครู อ่ะ การตั้งค่าแบบเบื้องต้นก็แล้วกันนะครับ เอาที่ผมใช้งานนะ ไม่ได้ตามทฤษฎีนะครับ เอาตามที่ผมใช้งานจริง แต่อันนี้ผมไม่ได้ต่อไฟฟ้าเข้าร่วม เป็นระบบโซล่าเซลล์เพียวๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่มาแล้ว แปดร้อย กว่าแล้ว ช่วง เจ็ดโมงกว่าๆนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ตามนี้ อันไหนไม่เข้าใจก็ไลน์มาสอบถามนะครับ พิมพ์ทิ้งไว้ได้ เดี๋ยวผมตอบกลับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ไปก่อน ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ สวัสดีครับ